ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ให้อภัยคุณนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต่างฝ่ายต่างยังรักกันอยู่ คุณรักเขาเขาก็รักคุณนะ ไม่นานหรอกยังไงเขาก็ให้อภัยคุณอย่างแน่นอน คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย จริงๆแล้วคุณสองคนนะ มีอะไรแค่สื่อสารกันพูดคุยกันหันหน้าเข้าหากันนะ รู้สึกยังไงก็พูดออกมา มันก็จะทำให้ปัญหามันไม่ใหญ่โต คือดูจากพลังงานตรงนี้คุณกับเขาเหมือนขิงก็ราคาก็แรงนะ เออนะมีอะไร ก็อาจจะ เหมือนรอให้ระเบิดอะทั้งๆที่บางครั้งบางทีมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราพอที่จะคุยกันได้ แต่ไม่ยอมคุยกันตั้งแต่ตอนแรกนะ เก็บกดอารมณ์ความรู้สึกรู้สึกไม่ดีก็เก็บเอาไว้หรือไม่ยอมพูดนะ ถามอะไรก็ไม่บอกนะ เออ อึดอัดใจกันทั้งคู่นั่นแหละนะ คุณก็ไม่พูดเขาก็ไม่พูด เก็บกดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเอาไว้นะทำให้ความรู้สึกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ และพอเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกไว้ไปเรื่อยๆ นานวันเข้ามันเหมือนกับว่าถึงจุดแตกหักนะ มี มันเขาเรียกว่าสติแตกมันมันระเบิดออกมาเนาะมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันนะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ารักกันทั้งคู่นั่นแหละ คุณรักเขาเขาก็รักคุณ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะดีกับคุณ โอกาสที่เขาจะให้อภัยคุณเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละนะะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณโอ๊ย ง้อนิดเดียวก็ดีกันแล้วค่ะเออจริงๆแล้วเนี่ยการพูดจาอะไรต่อกันที่ระเบิดกันไปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ปลดล็อกหลายอย่างแล้วนะเอออันเนี้ยรอแค่การง้อกันการพูดจากันดีๆออดอ้อนกันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้ว ดูจากพลังงานตรงนี้ยังไงก็ดีกันยังไงเขาก็ให้อภัยคุณอยู่แล้วออดอ้อนหน่อยอดทนหน่อยนะสื่อสารออกไปหน่อยนะเออระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารนิดนึงพยายามออดอ้อนนะอย่าใช้วิธีการในการแบบบังคับหรือพูดจาไม่ดีต่อกันคือถ้าเกิดทะเลาะกันไปแล้วอ่ะการระเบิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆเราพูดเราพลั้งพลูไปแล้วอ่ะพอแล้วนะถึงวินาทีนี้แล้วเข้าใจกันได้แล้วนะโอบโอบกอดกันอ้อนกันหน่อยมีโอกาสว่าเขาจะให้อภัยคุณแน่นอนเพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ย อ้อนนิดเดียวใจเขาก็เหลวแล้วเนาะเอออ้อนนิดเดียวความรู้สึกของเขาก็ดีขึ้นแล้วเพราะจริงๆต่างฝ่ายต่างรักกันอยู่นะเออต่างต่างคนต่างไม่พูดเนาะมันก็เลยอึมครึมกันไปแต่จริงๆแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เขาให้อภัยคุณแน่นอนขอแค่คุณกล้าที่จะเข้าหากันนะแล้วก็อ่อนโยนกันหน่อยอ่อนหวานกันหน่อยนะคะมีโอกาสว่าเขาให้อภัยคุณอย่างแน่นอนนะจ๊ะเนาะ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยัน <coughs> เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ